สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนงนุชเพชรไทยนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนทำเก้าอี้เดคูพาจนะคะ ค่ะ อุปกรณ์เราก็มีเก้าอี้ไม้นะคะ แล้วก็จะมีกาวสำหรับทำงานเดคูพาจนะคะ แล้วก็จะมีน้ำยาเคลือบ มีแปรง มีฟองน้ำ มีกรรไกร แล้วก็มีลายเดคูพาจนะคะ ขั้นตอนการทำก็คือจะเป็นเก้าอี้งานไม้ที่เป็นงานไม้มาดิบๆ เราก็มาขัดเอากระดาษทรายขัดให้ละเอียด พอเสร็จเราสับขัดเราก็ปัดฝุ่นให้เรียบร้อยเราก็จะมาทาสี คือสีข้างบนจะเป็นสีน้ำภายในนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีขาวทาประมาณ 4-5 รอบให้เนื้อเขาเนียน แล้วข้างล่างก็จะเป็นสีน้ำมันตัวนี้เพื่อกันรอยถลอกนะคะ ตัวนี้จะเคลือบได้ เมื่อเราตากเขาแห้งเรียบร้อยแล้วเราก็จะทาด้วยกาวเดโคพาจเพื่อจะลงลายนะคะ ทาบางๆให้เป็นเนื้อด้านเดียวกันเลยนะคะ เราก็ไปตากให้แห้งหรือใช้ดาวเป่าให้แห้งก็ได้ค่ะ พอแห้งสนิทแล้วเราก็จะใช้กระดาษลายเดโคพาจตรงนี้ค่ะ เพื่อจะมาแปะลายตรงกลางตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะโอเคนะคะ ทีนี้กระดาษลายมันจะมีทั้งหมดมันเป็น3ชั้นข้างในเราจะแกะเอาแค่ชั้นเดียวที่บางที่สุดนะคะ คือวางตรงกลางนี้ไปเลยค่ะ อย่างเงี้ยนะคะ ค่ะ ต่อไปเราก็เอาฟองน้ำชุบน้ำนะคะ แล้วก็แปะลาย เราก็ไล่ฟองอากาศตรงกลางวางกึ่งกลางนะคะ ไล่ไปจนแห้งติดกับเนื้อไม้นะคะ ไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ พอเสร็จเราทำแห้งตัวนี้เราก็เอาไปตากแดดให้แห้งหรือเอาไดร์เป่าก็ได้นะคะ เพื่อจะทำการเคลือบน้ำยาอีกตัวหนึ่งอะค่ะนะคะ ค่ะ ก็ทาอย่างนี้ไป1ครั้งนะคะ เอาไปตากให้แห้ง พอแห้งเสร็จเราก็มาเคลือบอีก2ครั้งเพื่อทำให้เงาขึ้นนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นงานเก้าอี้เดโคพาจงานไม้นะคะ ค่ะ ก็อันนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้ราคาขายเราก็อยู่ขึ้นแล้วแต่ลายนะคะ ถ้าตัวนี้ที่ขายอยู่ก็อยู่ที่ประมาณ 250 ต้นทุนเก้าอี้ 100 บาท บวกสีด้วยค่าแรงก็เบ็ดเสร็จทั้งหมดค่าของก็อยู่ที่ประมาณ 150-160 บาทนะคะ
ไม่มีงานเต็มใจจะช่วยจัดหา ให้งานมีเงินมาคุ้มค่ากัน ออกกฎหมายปกป้องคุ้มครองแรงงาน ให้พวกเราทำงานได้อุ่นใจ เกิดเป็นคนไทยเรามีภาระร่วมกัน จะต้องขยันรวมพลังเพื่อชาติไทย กระทรวงแรงงานมุ่งมั่นตั้งใจ ให้แรงงานไทยก้าวไกลเป็นสากล